วันนี้มาเก็บผัก
มาค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูเท่าที่เห็นนะคะ ก็จะมาเก็บผักในสวนของเรา เอาไปกินกับส้มตำ เอาไปกินกับลาบต่างๆ ผักก็จะเป็นผัก เป็นพริกในสวนที่ปลูกไว้นะคะ เป็นเท่าที่มีนะคะ
ทำลาบต้องมีใบ
นี่ก็จะเก็บใบมะกรูดไปทำลาบ ไปทำกันเลย
เมนูอะไรไม่รู้
มันบ่เข้าตัวนี้
เก็บกับบ้านไปน่ะ
มันไปเบิดแล้ว ยังตัวเดียวนี่ ตัวไหนเดียวมันเข้า
อ๋อ
มานิ่มๆ กินไปอย่าง
ลาบหมูก็อร่อย
มันเยอะนะ
ไม่ได้หมด
เออ
อื้อหือ สวย เห็นเสื้อสีม่วงนึกว่ามาจากโรงเรียนเดียวกัน เปรี้ยว รุ่นพี่เหรอ โอ้โห วันนี้เล็บดำเลยอะ ทำผม เล็บขาวแล้ว มันกินเราอยากเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ โอ้ย จักเพิ่น มันสะอาด อมไว้ก่อนวะ
มันบ่เผ็ด บ่พอสิได้อมไว้
ตามกินได้จากคองนะ สาวผมบ๊อบ เมนูตับ ตับ ตับ ส้มตำ ตำ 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 ลาบ เส้นลวก เส้นไม่ดี
อันนี้ก็ใส่ มันเกิน <laughs> เกินอัตรา
เหรอ อาด